นี้เราก็จะมาสอนวิธีการเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะคะ เราเคยสอนรีวิวกันแล้วนะคะ นี่สเก็ตบอร์ดของเรา โอเค อย่างแรกทุกคนต้องเริ่มจากอันนี้ อันนี้เป็นลูกศรมันเป็นด้านหน้านะ โอ เค วันนี้ลมแรงมากเลยนะ
แต่แดดร้อน
อืม เอองั้นเรา รถมาเดี๋ยวเราขอพักแป๊บหนึ่งนะคะบายอ่ะมาแล้วนะคะ อ่ะมาแล้วนะคะ ก็คือ เมื่อกี้รถมาเรากลัวเสียงมันจะโดนกล้องนะคะแต่เราจะเล่นให้ดูเลย มาทางนี้มาทางนี้เออมาทางนี้อ่ะ ไปยัง ก็จะประมาณนี้นะคะแต่เราพักแป๊บนึงรถมาอีกแล้ว
คันใหญ่มากเลยนะ
อ่ะ ช่วงนี้รถเยอะนะคะ โอเค
แดดร้อนมาก
เออ คราวนี้เดี๋ยวเราจะให้ตากล้อง เราลองเล่นบ้างกันนะคะ <laughs> แต่ตากล้องบอกว่า บอกว่าอะไร
ไม่เล่นนะ
ว่าเพราะว่าอะไร
แดดมันร้อนมากตอนนี้
อ๋อ ร้อนแหละ นี่วิธีเลี้ยวนะทุกคนให้ขึ้นเสร็จแล้ว เท้าที่เราถนัด ไว้ไว้ด้านหน้า เท้าที่ไม่ค่อยถนัดไว้ด้านหลังนะ แล้วเวลาเราเลี้ยว เวลา นี้นะ เวลาเวลาเราเลี้ยวนะคะ ถ้าเราเลี้ยวไปทางนู้นเราก็ต้องเอนขา นี่ก้มดูเอนขาอย่างนี้ นี่เอนขาอย่างนี้แล้วก็เอนตัวตาม และถ้า จะไปทางนู้นทางนู้นนะคะ ก็ให้เอาเท้าด้านหลัง เตะเข้าไปแล้วก็เอนนะคะ เออ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ส่วนการเลี้ยวอีกแบบหนึ่ง เรายัง เรายังทำไม่ได้นะเราเกือบล้มไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ น่ะก็คือให้แตะตรงปลายนะตรงนี้ ท่านด้านที่ ถนัดให้แตะตรงปลายด้านที่ไม่ถนัดให้แตะตรง ตรงน็อต น็อตแรกนะเนี่ยน็อตแรก น็อตแรกเลยนะโอเคแล้วเราก็ทำงี้นี่ โอ้ย ซึ่งเราทำยังไม่ได้ เราก็จะมาสาธิตให้ทุกคนดู ก็จะประมาณนี้ เนาะ วันนี้แดดร้อน อ่ะตอนนี้ตากล้องก็ได้เข็นไปแล้ว นู่นเข็นไปนู่นแล้วนะคะ แต่ก็บอกว่า ไม่เล่นเพราะว่าเล่นไม่เป็นนะ ตากล้องชื่อเอมนะ วิ่งตามตากล้องทันแล้วอ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะติดติด ติดโทรศัพท์อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราให้ตากล้องถือแล้วก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศนะ คือถือไปแล้วก็เล่นไปได้
ไม่ต้องไม่ต้องจับ
ตอนนี้เราก็มีปัญหานะคะ เราเจอวัว
กลับกันเถอะไป
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะ ซ้อนกัน นี่นะ ตะกง ไหวไหม
รถมาวะ
เออทำงั้นแหละ ไปกันเลย เอ้ย เฮ้ยไม่เริ่มมั่นใจแล้ว หยุดก่อนได้ไหม ตอนนี้เราก็ได้ ลงอยู่ตรงหญ้า <laughs> เพราะเมื่อกี้เร็วมากเลยอ่ะ เดี๋ยวลองให้ตากล้องนั่งนะแล้วเราจะเอาขาเหยียบตรงนี้ ไป ขอพักสักครู่นะคะ อ่ะต่อไปเราก็จะมาสอนท่ากันนะคะ ท่านี้คือ ยากมาก มา ช่วยกันจับ มาเราจะจับแขนตะกล้องนะ ขึ้นได้แค่ขาเดียวเองอะ
อ่ะตากล้องทำ
ได้แค่ขาเดียว เออจะจะ ได้แล้วนะ เออเดี๋ยวเราจะ ให้ตากล้องทำบ้าง ไปทำเลย quick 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 เออ อย่าเอาลึกอย่าเอาลึก ทำไม อับไหม อ่ะ ถ้าหนึ่งสองสาม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ต้องจับเลยอ่ะเฮ้ย ไม่ต้องจับเลย อ่ะ ประมาณนี้ แล้วน้องก็มานู่นแล้ว เออ อ่ะต่อไปพี่บ้าง มาใกล้ๆ ซูมก็ได้ ซูมก็ได้ถ้าไม่เห็น เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะคะเอาใหม่นะคะ โอ้โห โอ้ เราจะเอาออกทำไมไม่รู้อ่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย